มหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับมจร ประจำจังหวัดพิจิตร อยู่ที่ตำบลบ้านบุ่งนะครับ อำเภอเมือง ใกล้ๆย่านเก่าวังกรดนะครับห่างไปย่านเก่าประมาณกิโลเมตรสองกิโลเมตรอะไรประมาณนี้ มาดู ซ้อมเรือยาวนะครับที่ใช้แข่งขันในที่สองกันยานี้นะครับ ที่หนองหันตาตำบลบ้านบุ่งนะครับ ที่ซ้อมที่แข่งจริงนี้ พอดีมาเจอ พืชบางอย่างไม่เจอแถวบ้านที่อีสานเนี่ย ไม่เจอนานนะครับมาเจอที่นี่ที่ริมชายฝั่งตลิ่ง อีสานเรียกหมากตูมกานะครับ หมากตูมกา ภาษากลางเนี่ย ชื่ออะไรลืมแล้ว ตูมกาหายากครับแล้วอีกหนึ่งนะครับคือ อันนี้ก็คือเคย เคยเด็ดกินเล่นตอนเป็นเด็กนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เคยเจอ ก็ลืมชื่อมันอีกอะ แปลกๆนะครับ เนี่ยอันนี้มันแก่แล้ว ก็ลืมชื่อ เนี่ย ตอนเป็นเด็กเคยเอากินเล่นลูกสุกมันนะครับ อร่อย มีวิตามิน ตามภาษาเด็กนะครับเมื่อก่อนนี้ แกะกินลืมชื่อมันจริงๆ พอดีชมทิวทัศน์ ริมหนองคันตาที่ใช้แข่งขันนะครับตอนเย็น แต่นู้นคือเรือที่เขามาซ้อมนะครับ ตรงนี้คือที่ซ้อมเรือนะครับ ที่แข่งเรือพายชิงถ้วยพระราชทาน พระคณิษฐาธิราชนะครับคือสมเด็จพระเทพนะครับ มีเรือเจ็ดฝีพายกับสามสิบฝีพายนะครับจำกัด ไม่ให้มากกว่านี้เพราะว่า กลัวคนจะเยอะเนื่องในช่วงโควิด ช่วงป้องกันรักษานี่ จังหวัดพิจิตรนะครับได้รับอนุมัติให้จัดงานแข่งเรือเป็นจังหวัดเดียวนะครับ แต่คาดว่าจะจัดต่อไปทุกๆปีเป็นประเพณีที่นี่ที่หนองหันตานะครับ ตำบลบ้านบุ่ง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรห่างจากตัวอำเภอมาประมาณหกกิโลเมตรมาถึงตำบลย่านเก่าวังกรด แล้วก็จะต่อมาอีกประมาณสองกิโลเมตรนะครับก็จะถึงที่ มหาวิทยาลัยมจรนะครับมหาวิทยาลัยสงฆ์นี่ มีทั้งเยาวชน หนุ่มสาวแล้วก็มาเรียนที่นี่เยอะนะครับ ที่เห็นทางนู้นนะครับ อันนี้วันแรกนะครับที่จะเปิดตัวซ้อม สถานที่ซ้อมและที่แข่งจริงก็คือ ที่นี่นะครับ ที่ซ้อมที่แข่งจริงในวันที่สอง ก็จะมีที่นั่ง ชมเรืออยู่ริมตลิ่งนะครับ ยาว